สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมา กำจัดเชื้อรา จากฝนเพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝนแล้ว เชื้อราก็จะเป็นกันง่ายนะครับสำหรับพืชผักวันนี้ผมมา ชวนเพื่อนๆใช้ด่างทับทิม นะครับเราก็ไปซื้อด่างทับทิมมาที่ร้านขายยาขวดนี้ลงทุนแค่10 บาทนะครับแล้วก็มาผสม1 กรัม นะครับ ต่อน้ำ 1.5 ลิตรผมใช้ 1.5 ลิตรเลยนะครับ สัดส่วนนี้ก็ อาจจะตวงพอดี หรือว่าก็ตามสะดวกได้เลยครับ นะแต่โดยปริมาณเนี่ยก็คือ1 กรัมต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะครับแล้วก็ผมจะนำไป ฉีดทางใบ นะครับอัตราส่วนผสมอันนี้เท่ากับเป็นเหมือนกับว่าหัวเชื้อก็ได้นะครับ หัวเชื้อเราก็ผสมแบบนี้เก็บไว้นะครับเพราะว่าด่างทับทิมเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นด่าง นะครับผมก็จะใช้ จำนวน 10 ซีซี ต่อน้ำ 10 ลิตร นะครับ ปกติถ้าเราจะ ใช้ด่างทับทิมเนี่ย ผสมกับ น้ำแล้วก็เราก็ทำการ เราใช้น้ำด่างทับทิมนะครับล้างพวกพืชผักที่เรา ซื้อมาจาก ตามท้องตลาดนะครับ เพื่อ ล้างสารเคมี แล้วก็เพื่อความสะอาดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ ใบถั่ว ที่เกิดจากราน้ำค้างนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มเป็นแล้ว นะครับเพราะว่า เชื้อราเนี่ยจะชอบมากในอากาศที่ ร้อนชื้นนะครับฝนตกบ้างแดดออกบ้างเนี่ย ก็จะเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับ ผมก็จะฉีดพ่นไปเลยครับเดี๋ยวมันย้อนแสงนะครับ ผมจะ ลองมาทดลองนะครับเนี่ย อันนี้นะครับเริ่มเป็น ราแล้วนะครับ เราก็ฉีดเลยครับ ฉีดให้ทั่วนะครับ สำหรับใบที่ติด ราแล้วนะครับที่เป็นเยอะๆเพื่อนๆก็อาจจะต้องเด็ด ใบออกไปเลยนะครับเด็ดแล้วก็ไปทิ้งไกลๆเลยเพราะว่าเชื้อราเนี่ย มันอาจจะทำให้ติดต่อกันนะครับไปสู่ใบอื่นได้ เพราะฉะนั้นเห็นใบส่วนใหญ่นะครับใบถั่วเนี่ยจะเริ่มเป็นจากใบล่างๆไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงใช้วิธี เด็ดใบล่างออกนะครับ เด็ดใบล่างๆออก นะครับเราก็ฉีดที่โคนด้วยนะครับ ฉีดไปที่ดินเลย เปิดว่าผมปลูก ในถุงนะครับปลูกถั่วในถุงดำ นะครับ อันนี้เป็นถั่วพูนะครับ ถั่วพูผมก็จะฉีดเหมือนกันครับ ถั่วพูแล้วก็ พืชตระกูลถั่ว นี่ก็ เป็นมะเขือเปราะนะครับ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น นะครับเพื่อนๆครับ ฉีดไปเลยนะครับ